เรื่องอะไรกัน
หนู หนูไม่ทำแล้วได้ไหมคะ หนูไม่อยากยุ่งกับพวกสยามระพีอีกแล้วอะค่ะ
มันมีอะไร
หนูโดนพ่อของหมุดขู่มาค่ะ เขาสงสัยว่ามีคนใช้ให้หนูทำร้ายลูกเขา หนูเคยได้ยินว่าปู่ของหมุดเป็นรัฐมนตรี แต่ก็ไม่คิดว่าครอบครัวเขาจะน่ากลัวขนาดนี้
เรื่องแค่นี้ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวผมจะทำให้พวกมันไม่มีเวลาสนใจคุณเลย
คุณจะทำอะไรพวกเขาอีกคะ มันจะไม่แรงเกินไปหรอคะ หนูไม่เอาด้วยแล้วได้ไหมคะ
เดี๋ยว น่าเสียดายนะ ของดีๆทั้งนั้น คุณเคยได้ยินคำว่าเมื่อขึ้นขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้ไหม รู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะทันทีที่คุณลงจากหลังเสือ เสือมันจะกินคุณ ทันที
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย